Showing off. Don't wanna have to wait tonight.
ครับผมคนสองล้อแซ่ไหลวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการติดตั้ง แฮนด์ของตัว Road Glide ปี 21 ใหม่ล่าสุดตัวแฮนด์เนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะแฮนด์ตัวนี้เนี่ยคือแฮนด์เดิมจากโรงงานนะแฮนด์เดิมติดรถเลยจะมีลักษณะทรงเนี่ยประมาณว่าขึ้นมาแล้วก็จะหักแบบ ทรงจะห่อๆดูแล้วก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดานิดนึงนะครับวันนี้ผมก็เลยเดี๋ยวผมนำเสนอตัวนี้ก็คือว่าผมจะใส่แฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นแฮนด์ตัวนี้นะซึ่งจะมาแทนแฮนด์ตัวเดิมแฮนด์ตัวเดิมเนี่ย10 นิ้วนะครับผมจะยกขึ้นมานิดนึง12 นิ้วนะครับเป็นแฮนด์12 นิ้ว 12 นิ้วตัวนี้เดี๋ยวเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับว่า หน้าตาเขาเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตเปลี่ยนเป็นโช๊ค Ohline 044 รุ่นใหม่ล่าสุดเลย นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมจะใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกมาแล้วโฉมหน้าตาที่หลังที่เราตกแต่งแล้วเนี่ยหน้าตาที่เราเปลี่ยนของตัวนี้ลงไปแล้วเนี่ยหน้าตาเขาจะออกมารูปแบบใดเดี๋ยวคอยชมนะครับสวัสดีครับ
I didn't ask for a free ride. I only asked you to show me a real good time. I never asked for the rainfall. At least I showed up, you showed me nothing at all. It's coming down on me, water like misery. It's coming down on me. I'm ready, rain on me.
ครับ ผมคนสองล้อแซ่ไหล เราก็มาต่อกันในเมื่อเช้านี้ที่เราว่าเราจะติดตั้งโช๊ค Ohline นะโอเคเนี่ยใส่แล้วนี่ ความสวยงามนะ Road Glide 2021 เรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้วนะก็ยังใส่พวกเล็บหมีนะแล้วก็พิงหลังได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะมีขาหลบมาให้นะครับมันจะมีขาหลบก็เป็นอันว่าชุดติดตั้ง Ohline 044 ในวันนี้นะก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยนะครับแล้วก็แฮนด์เมื่อเช้าที่เราคุยกันไว้ละว่าแฮนด์เนี่ย แฮนด์น่ะตัวที่ติดรถมากับตัวที่เราใส่เข้าไปใหม่ติดตั้งเข้าไปใหม่ตัวนี้12นิ้วนะก็มันจะทำให้ท่านั่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะขออนุญาตโอเคนะครับโอเค เอาละ นี่ท่านั่งนะครับคือหนึ่งมันจะทำให้เราวางมือเนี่ยนะก็จะสบายสบายขึ้นซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะออกห่อห่อมันจะห่อห่อหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็โอเคเลยแล้วก็มันก็จะ พอดีพอดีนะสำหรับคนที่สูงในความสูงผมว่าไม่เกินประมาณสัก170เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะโอเคแต่ถ้าท่านใดที่สูงเกินกว่า170ขึ้นไปผมก็แนะนำให้ขยับขึ้นนิดหนึ่งนะครับตามความที่นะตามความที่ชอบกันนะครับโอเคเอาเป็นว่า รายการนี้ก็ของ Road Glide ปี 21 ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคนสองล้อแซ่ไหลก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับผมขอบคุณครับครับครับ
Don't allow them to break you. You're amazing the way you are. I can see those tears falling, but don't allow them to, don't allow them to break you. You're amazing the way you are. I can see those tears are falling, but don't allow them to.